เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดจุกกระเชอนะครับ มาจุดแรกเลยนะครับขั้นตอนแรกเลยต้องมาที่นี่เลยครับนะ
ชุดไหว้ขอพรด้านในเลยครับ
มาบูชา
มีชุด60 80 100 นะครับ 100 บาทจะไหว้ครบชุดเลยครับ
นะฮะ สิ่งของที่จะไปถวายกับท้าวรุ่งเรืองท้าว
จะมีหมากพลูกับน้ำมันตะเกียงให้นะครับ
ร่ำรวยนะครับนี่คือชุดละ100 บาทเราจะมีน้ำแดงให้นะฮะมีน้ำมันตะเกียงให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีหมากพลูให้นะครับมีดอกกุหลาบให้2 ดอกนะครับแล้วก็จุดธูป16 ดอกปักข้างละ6 ดอกนะทั้งหมด12 ดอกนะครับนะมีดอกไม้
ในตะกร้ามีกุหลาบให้ 2 ดอกธูป 12นะครับแบ่งจุดแบ่งป้ายองค์ละ6นะครับ
ดอกกุหลาบ 2 ดอก นะครับ ธูป 12 ดอก นะฮะปักฝั่งละ6 ดอก นะครับ
ประกงองค์ปัจจุบัน
ลูกขอเมตตาบารมีองค์ท้าว
รองเจ้าคณะอำเภอเมืองฉะเชิงเทราพระผู้มีเมตตา
เวสสุวรรณท้าวรุ่งเรืองท้าวร่ำรวย
ประพรมน้ำพุทธมนต์เป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัว
เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดงานเปิดการให้ข้าพเจ้านายชัยชนะกลิ่นพยอม
ก่อนเดินทางนะครับ วัดอุณหภูมิสวมใส่แมสทุกท่านขึ้นมาได้เลยนะครับ ทุกท่านเลยนะฮะ
ได้นำของมาบูชาถวายขอให้ประสบความสำเร็จด้วยเถิด
ทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญครับ รวมทั้งพี่น้องศิษยานุศิษย์ท่านใดที่ได้ขึ้นมาแสดงมุทิตาจิต
นะครับก็มีน้ำมันตะเกียงให้เติมนะครับก็เป็นการเพิ่มแสงสว่างในการนำทางชีวิตของตัวเอง ให้การดำเนินการ ชีวิตนะครับให้สว่างไสวนะครับ เรามีผ้าสามสีนะครับอันนี้นะฮะ เราได้ทำเป็นเหมือนกับกระบองท้าวเวสสุวรรณนะฮะบางทีด้านในนะหลวงพ่อช้างไม่อยากให้คนเข้าไปผูกแต่ขึ้นไปจับข้อเท้านะครับอธิษฐานได้นะครับเราก็เอาผ้าสามสีเป็นกระบองจำลองเราโยงสายสิญจน์นะครับจากด้านบนนะครับนะฮะมาที่กระบองนี่นะครับนะครับเดี๋ยวจะไปอธิษฐานขอพรจากท้าว รุ่งเรืองกันครับ นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ท่านท้าวรุ่งเรือง นะครับนะมี ญาติโยมมาขอพรด้วยการจับข้อเท้าเพื่อตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้สัมผัสกับองค์ท่านได้เลยนะครับแล้วก็ด้านบนนี้นะครับหลวงพ่อช้างท่านได้ทำยันยอดมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนะฮะ นี่คาถาที่เราท่องกันครับอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิครับ ตอนนี้วิหารซุ้มเรือนแก้วนะครับของท้าวร่ำรวยยังไม่แล้วเสร็จนะครับยังขาดปัจจัยเยอะนะครับ ใครที่อยากจะมาร่วมสร้างซุ้มเรือนแก้วให้กับท้าวร่ำรวยนะครับก็ แสดงเจตจำนงแล้วก็ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาที่วัดจุกเชอ8 ริ้วครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงเสือพยัคฆราชานะครับเสือองค์นี้นะครับหลวงพ่อช้างท่านปั้นเองท่านนี่ศิลป์มากๆเลยนะครับท่านสามารถที่จะทำอะไรได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะทำเป็นวัตถุมงคลไม่ว่าอะไรท่านจะทำด้วยมือของท่านเองตลอดนะฮะเดี๋ยวเราจะมาขอพรเสือพยัคฆราชากันครับ หลังจากที่เราขอพรท้าวรุ่งเรืองท้าวร่ำรวยเสร็จขอพรเสือพยัคฆราชาเสร็จ พลาดไม่ได้ครับน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อช้างเตชะปัญโยนะครับท่านจะให้ญาติโยมทุกคนขึ้นไปบนศาลาหอฉันครับ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกลับบ้านครับ สำหรับใครที่ จะไหว้พระ เราขอแนะนำนะครับนะวัดจุกเชอนะฮะ8 ริ้วนะครับนะก็มากราบไหว้ได้เลยนะครับนะหลวงพ่อช้างเตชะปัญโยนะฮะท่าน โอ้โหบารมีตบะสูงมากผมบอกได้เลยครับนะถ้ามีโอกาสมาไหว้ท้าวรุ่งเรืองท้าวร่ำรวยกันนะครับ